โอ้มาบรรยากาศแบบนี้ฮะฝนตกฮะมาวัดดอนหวายกัน นะเนี่ย ฝนชุ่มฉ่ำเลย เนี่ย อ่ะ อ่ะ อ่านี่ฮะวัดดอนหวายไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนี่ฝนชุ่มฉ่ำฮะวันนี้ เนี่ย
แดงจ่ายตังค์ยังแดง จ่ายให้หมดแล้วใช่ไหม
อ่าเนี่ยโอเคฮะไป
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เดินเข้ามาวัดดอนหวายก็เจอพื้นที่เสี่ยงกันเยอะแยะเลย
พระคุณเจ้านะครับขอได้เชิญเลยนะครับผมใส่บาตรหนึ่งปีเราจะทำครั้งนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งปีก็ตามกันได้
นะ เนี่ย ใครสนใจอยากจะ เสี่ยงโชคก็มาได้เลยฮะเนี่ย โซนนี้ นะ
หนึ่งครั้งจะทำวันหนึ่งถึงก็ทำได้แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนวันนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราจะเข้า
เนี่ย ฝากดูนะฮะ
ชะตานำดวงชะตาของตัวเราไปหลอมไปหล่อเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เดินเข้ามาในวัดก็ ไหว้พระกันนะนะ
เรียนเชิญเลยนะครับร่วมนำแบ่งปันบุญบำเพ็ญกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายสังฆทาน
จึงขอเรียนเชิญคุณโยมแวะมาทางด้านนี้ขึ้นมาขบวนนี้ มาร่วมหล่อท้าวเวสสุวรรณกันได้
บรรยากาศคนเยอะฮะคนเยอะ
จากวัดดอนหวายก็บูชาเครื่องสังฆทานหนึ่งร้อยนะครับ
มาบูชาแผ่นทองเพียงบูชา
เดี๋ยวดูเพื่อนๆโอ้นี่ร่วมทำบุญนะ
จากผู้มีเกียรติเราจะร่วมถวายเป็นศาลาประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ชายแม่น้ำนะครับ
อ่าทำไรผู้พันเหลียงทำไร
ขอได้เชิญท่านผู้มีเกียรติขอได้เชิญท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตเป็นบุญ
อ๋อนี่ อ่ะนี่ฮะ เข้ามาโซนนี้ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลย
ผู้มีชีวิตจิตใจเป็นต้น ท่านผู้มีเกียรติเข้ามานะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดดอนหวายมาเที่ยวชมตลาดน้ำวัดดอนหวายมาซื้อของที่ท่านปรารถนามาซื้อของที่ท่านต้องการท่านที่เพิ่งเดินทาง
เลยวัดออกมา นี่ ตลาดน้ำวัดดอนหวายเอา ไปกันฮะ นี่ฮะเข้ามาบรรยากาศข้างใน เออ จะร่มรื่นจะมืดมืดหน่อยนะเพราะว่าน้าเล็กก็ใส่แว่นด้วย โอ้โห เสียดายฮะ ฝนมันตกนะ งั้นเดินดูสินค้ากันดีกว่านี่ฮะมีเยอะแยะเลย เนี่ย ลูกลูกสีดำๆนี่เป็นอินทผลัมใช่ไหม อินทผลัมเนี่ยนี่ฮะ ลูกสดๆเลยใครมาก็ จัดได้เลยฮะเนี่ย โอ้โหคนเดินตลาดเยอะจริงๆครับวันนี้เนี่ย ตลาดวัดดอนหวาย อือหือคึกคักกันน่าดูฮะ เนี่ย ก็นั่นเลยก็ไม่ได้มานานแล้วนะ เนี่ย พาชมบรรยากาศกันสักหน่อย เขามีอะไรเด็ดๆนะที่นี่เขาบอกว่ามีปลาตะเพียนต้มเค็มถือว่าเด็ดมาก แล้วก็ หน่อไม้หรือ เอ่อใบย่านางอะไรเงี้ยนะ เนี่ย โอ้โหนี่ฮะ ดอนหวายนครปฐมนี่ก็ต้องส้มโออย่างเงี้ยส้มโอโลละแปดสิบ เนี่ยทองดีสองโลร้อยเนี่ย มา เยอะแยะเลยฮะมีอะไรที่หลากหลายเลยที่นี่ โอ้โหคนเดินเยอะมาก บรรยากาศ อืม อ่ะมาชมกันครับบรรยากาศวันนี้มาชมบรรยากาศแบบนี้ มีเวลาเดินเยอะพอสมควรนะนะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน คึกคักจริงๆฮะตลาดวัดดอนหวายเนี่ย เนี่ยก็ถือว่าตลาดใหญ่เลยทีเดียว ผลไม้หลากหลายนะ เนี่ย ใครชอบทุเรียนก็มีฮะทุเรียน แกะแบบนี้เลยเนี่ย ทุเรียนภูเขาไฟแหมมาเพียบเลยฮะเนี่ย นี่ มาดูผักกันแบบนี้ อันนี้อะไรฮะเนี่ย อ๋อสายบัวฮะเนี่ยไหลเป็นไหลบัวโอ้โหไหลบัวยาวอืมอือ
แกงส้มของ
อ่านี่ฮะนี่ ไหลบัวกับ น้ำแกงส้มโอ้โหนี่มีพร้อมเลยฮะนะ นี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศ
ต้มมันไหมจ้าเมี่ยงคำไหมจ้าดูก่อนนะจ๊ะ
อื ม ตัวนี้อะไรฮะมีน้ำผึ้งใช่ไหม
ดอกเกลือน้ำผึ้ง
เออนี่ฮะ ใครสนใจก็แวะมาได้ร้านนี้นะเดิน อ่าแม่ค้าสวยด้วย นะฮะ นี่ เนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายเลยเดินกันเพลินเลยจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ตลาดวัดดอนหวาย เนี่ยมี เนี่ย น้ำตาลเนี่ยตาลโลละสามห้าเนี่ยใครสนใจนี่นะฮะมาได้เลยฮะเนี่ย
อย่างนี้หกสิบเป็นช่อดอกเลยค่ะ
อืม
ช่อดอก
อ๋อมีเป็นช่อดอก
ช่อดอกมะพร้าวหกสิบ
อืมช่อดอกมะพร้าวหกสิบบาท
ค่ะสองถุงร้อย
อืมเนี่ยน่าสนใจฮะ
พี่ลองดมดูสิคะหอม
ฮะนะฮะ
หยิบชิมได้เลยค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้น้าเล็กชิมน้าเล็กก็จะลองชิมดูว่ารสอันนี้เป็นช่อดอกช่อดอกมะพร้าวใช่ไหม
ช่อดอก ค่ะ ร้านเลิศรสรสเด็ดค่ะพี่ประตูไม่สัก
อืม อ้าว เนี่ย ผ่านไปผ่านมาร้านนี้นี่
ประตูไม่สักค่ะ
ร้านเลิศรสรสเด็ดฮะเนี่ย
จำง่ายค่ะ
อืม
มีของแห้งเยอะนะคะพี่พูดให้หน่อย
สิน อืมสินค้าเยอะฮะเนี่ยมาดูเอาน้าเล็กพาพาทัวร์กันแล้วกัน
ค่ะ
เนี่ย นี่ทุเรียนก็มีนะ ผลไม้แห้งเยอะแยะเลย
กวนอร่อยนะคะ
อืม
มะม่วงแก้วกวนอร่อยนะคะ
อร่อยฮะอร่อยอร่อย
อันนี้มะม่วงแก้วกวน
อ่ามะม่วงแก้วกวนก็มี
ไม่ใส่น้ำตาล
อืมเนี่ยแม่
ฝากพี่ชิม ฝากน้าเล็กชิม
แม่ค้า อ่าน้าเล็กจะชิมดูอ้าว
น้าเล็กจะชิม
โอเคเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้วน้าเล็กชิมอย่างเดียวก็นะ
น้าเล็กชิมอิ่มแล้ว
อืม อืม
มะม่วงแก้วกวน
อร่อยครับ
เปรี้ยวๆหวานหวาน
มะม่วงแก้ว อืม อืมไม่ติดฟันด้วย
อ่าไม่ติดฟันค่ะอันนี้สมอพิเภกแก้เบาหวานความดันค่ะสมอ
อืม อ้าว ครั้งแรกในชีวิตที่กินสมอพิเภกนะเคยเคยได้ยินแต่ชื่ออ่า
ค่ะสมอเนี่ยค่ะ
อืมนี่เนี่ย
ที่สมัยเด็กๆลูกดำๆไข่โห
อ่าอ่า
ลสมัยใหม่ใส่ชะเอมจะเหลือง
อ่าใส่ อืม
หวานจากชะเอม
อืม
ถวายพระสงฆ์ฉันเย็นได้เป็นยา
อืมอ้าวเดี๋ยวลองชิมดูสมอพิเภก
น้ำหยอกกระทะหอมๆนะจ๊ะ
อืม อร่อยมันได้กลิ่นสมุนไพรด้วย
อ่ามันเป็นกลิ่นสมุนไพร
อืม อืม
อันนี้ชะเอมไงพี่
อืมโอเคโอเคสุดยอดเลย ก็อย่าลืมฮะใครแวะมาก็เนี่ยฮะร้าน เลิศรสนะรสเด็ดตลาดน้ำ
ดอน
ดอนหวายอ่า นะครับ
ติดกับท่าเรือ
อืมติดท่าเรือเลยฮะนะมา
ท่าเรือศรีสวัสดิ์ในวัด
อ่ะก็ขอบคุณแม่ค้ามากครับผมสวัสดีคร
ตาแท้หอมๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายั
บ
ของกินเป็นข้าวนะคะอันนี้จะเป็นผัด
อืมโอเค คนเยอะมากๆแม่ค้าบอกว่าเราทับไปทางนี้จะเป็น
เป็นโซนผัก
อ่าโซนผักนะอยากจะ
ผลไม้ถ้าทางนั้นเป็น
หา อะไรกินของกิน ไปด้านหลังอ่า
แห้งปูหอยปูปลา
อ่าขอบคุณแม่ค้ามากๆเลย
ขอบคุณนะคะยินดีเชิญนะคะ
ครับ ครับผมนี่อ่ะไปดูโซน อาหารของกินกันหน่อย อ่ะนี่ฮะมาดูโซนของกินกัน ตรงนี้อะไรสมุนไพรดวงพรนะใครชอบน้ำสมุนไพร นะ ตัวนี้เป็นอะไร ข้าวหมากเจ้าแรกนะข้าวหมากก็มีฮะนะ นี่มีขนมเยอะแยะเลยนะ โอ้โหคนเยอะจริงๆฮะเนี่ยหยุดหลายวันเนี่ย ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะ มาครั้งนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันด้วยนะ โอ้โหนี่ ขาหมูทอดกรอบรสเด็ดโอ้โหนี่ดูฮะมาดูน่ากินมากๆเลย เนี่ยขาหมูทอดกรอบ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นปลานี่ปลาทอดกรอบ ปลาทับทิมปลาช่อนโอ้ นะโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย เนี่ย นี่ฮะทอดกันสดๆแบบนี้เลย อ่านี่ฮะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวต้องหาโอกาสแวะชิมเดี๋ยวดูพาเดินดูก่อนนะว่ามีอะไร
ตามสั่งนั่งขายได้เลยค่ะเชิญค่ะ
โอ้มาโซนนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเป็น
เป็นเป็ดย่างค่ะแพ้ท่าจีนค่ะ
เป็ดย่างอื มเป็ดย่างโอ้โห
สวัสดีคะ
คร่ับสวัสดีคร
คัะ
บ่อืมนี่ฮะ
เชิญแพ้ค่ะ
เนี่ยตัวละเท่าไหร่สี่ร้อยบาท
อันนี้สี่ร้อยบาทเป็ดย่างสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่าเป็ดย่างสี่ร้อยเก้าสิบนะโอ้โหดูฮะสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลย นะ ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็น อ่าแคบหมูแคบหมูกระจกนะนี่ฮะ อ่าไข่เค็มก็มีฮะนะ ร้านนี้มีทั้งไข่เค็มมีทั้ง อะไรเนี่ยกุนเชียงหมูโอ้โห เนี่ยหมูฝอยก็มีโอ้โหนี่อันนี้ห่อหมกใหญ่มาก ห่อหมกไอ้ห่อหมกปลาช่อน โอ้โหพี่น้อง เนี่ยขายยังไงเนี่ย หกสิบบาทอือหือมานึ่งกันเนี่ยสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ฮะนี่ นี่ฮะนี่มาร้านนี้เลยห่อหมกปลาช่อนเนี่ย หกสิบบาทนะห่อใหญ่ๆนะ เนี่ย เนี่ยโซนของกินนะตรงนี้โซนของกินเยอะแยะเลยฮะ อืม นี่อ่ะ เนี่ยบรรยากาศ แพสุวรรณรัตน์ใช่ไหมอืมเนี่ยแพสุวรรณรัตน์ อ่ะมาดูบรรยากาศกันก่อน เนี่ย อ่ะอันนี้กันทำกันสดๆเลยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อืม แปลกๆอ่ะ เนี่ยขนมเนี่ยทำกันสดๆนะฮะ อ่าใครชอบขนมหวานมาทางนี้เลยฮะเนี่ยมีเพียบเลย นะเยอะแยะเลย แคบหมูเพียบ นะ ถั่วทอดก็มีนะนะใครชอบ อาหารแบบขนมแบบถั่วทอดเนี่ยเนี่ยสดๆกันตรงนี้เลยนะ มาดูว่า ตัวนี้ก็เป็น งาขี้ม้อนถั่วกรอบแก้วโอ้โหนี่ฮะสดสดเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยฮะ แบบนี้เลย อ่า ชอบแบบไหนจัดเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวดูฮะเม็ดใหญ่ๆเนี่ย เขาให้มีให้ชิมนะ เนี่ยมีให้ชิมนะเล็ก พาชิม นะ อือหือ อร่อยอยู่แล้วเนี่ย อืม ตัวนี้เป็น อันนี้ถั่ว มะม่วงมะม่วงหิมพานต์ นี่นี่ฮะนี่ อันนี้ใส่งาด้วยเคลือบงา ร้อยห้าสิบนะ อร่อยอร่อยน่าซื้อฮะเนี่ยนะ ผ่านไปผ่านมานี่ชื่อร้านอะไรนะ เออใจดีกอบแก้วนะ อ่า นี่เห็นไหมช่องสามก็มาถ่ายเนี่ยโอท็อปคุณต่อยอะไรมาหมดเลยฮะเนี่ยคัมภีร์วิถีรวยเนี่ย อืม มีจัดส่งใช่ไหม อ่า ใจดีกอบแก้วนะมีจัดส่งใครอยากได้อะไรก็ดูได้เลยนะฮะเนี่ยทักทักมา อืม นี่ฮะ <coughs> อ่ามาโซนนี้ก็มีน้ำขายนะ น้ำอันนี้อันนี้อะไรภูแลเป็นในสับปะรดภูแลใช่ไหม นี่ฮะมี ปลาทูอ๋อตัวโตโตปลาแม่กลองเลยฮะนะเนี่ย ตัวนี้ ไก่ย่างแบบนี้ก็มีฮะนะอ่าไก่ย่างของ อ่าเฮียเปีย ไก่ย่างบางตาลนะอ่าเนี่ยก็โหมีหลากหลายมากเลยฮะนะ อืม อันนี้เป็นอะไรเมี่ยงคำเหรอเมี่ยงคำถุงละยี่สิบบาทเนี่ยฮะเนี่ย ขนุนเพชรราชาครึ่งโลหกสิบบาทนะ แล้วก็ถือว่าหลากหลายดีนะของกินเยอะแยะเลยนะตรงนี้ก็จะเป็น ถั่ว อ่าถั่วถั่วทอดดอนหวายนี่ฮะร้านนี้สดๆกันเลยฮะทำกันแบบสดๆเลย นะสดใหม่ นะฮะนี่มาดูว่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยทำกันแบบสดๆเลย ใครสนใจก็แวะมาฮะเดินมาทางนี้ก็ จัดเลยฮะ อืม อ่าใครหากินง่ายๆขนมปังสังขยาก็มีนะ เออนี่ฮะ อันนี้มีกรอบนะมีกรอบก็มี นะ โอ้โหของกินหลากหลายมากเลยเนี่ยโซนของกิน เนี่ย นี่ขนมเปี๊ยะนี่ฮะเนี่ยอ่ะ ขนมเปี๊ยะนี้ชื่อ
กระนึงหาขนมเปี๊ยะกระนึงหาจ้ะ
อ่าตัวนี้
ด้านล่างครับ
อ่าด้านล่างเอ้า ขนึงหากินแล้วจะได้ขนึงหาเลย อ่าอันนี้ไส้อะไร
ไส้ถั่วไข่เค็มไส้เผือกจ้ะ
อ่าไส้ ไข่เค็มสักหน่อยนึงอ่าชิมชิมดูนะเดี๋ยวนาเล็กชิมให้ให้ดูนะ อืม อร่อยฮะอร่อยเดี๋ยวขอเผือกนะเผือกดูเผือก กินไม่เยอะครับนะ หวานกำลังดีฮะนะถือว่าไม่ไม่ได้หวานเยอะมากมาย สุดยอดเลยฮะขอบคุณครับ อืมคนึงหานะครับเนี่ย
เปียจ้าไว้ชิมขนม
เนี่ยอ่ะ อืมเนี่ยฮะตรงนี้ เพชรเบเกอรี่ฮะ นะอ้าวมานาเล็กก็ชิมอีกแล้ว
เปียไหมครับ
เนี่ย เนี่ยเป็นขนมปังแผ่นแบบนี้นะ
ขนมเปียไหมครับเปียได้ตัวได้เกิดขึ้น
อืม
เปียไหมครับ
อร่อยนะฮะกำลังดีเลยกินกับกาแฟนี่สุดยอดเลย นะฮะเนี่ย
ขนมเปียจ้า
เพชรเบเกอรี่นะเจ้าแรกเลย
เปียไหมครับ
อันนี้ก็เป็นปลา ปลาสลิดโลละ สองร้อยหกสิบนะ ก็เนี่ยฮะ ตัวใหญ่ๆเลย อืมปลาทูแม่กองนะ ร้านอ้อปลาทูนึ่งนะเนี่ยเนี่ยก็มากันได้
เมื่อวานเนี่ยที่ของโรงเรียนปิน โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้
อืม นี่อันนี้ตัวนี้เพราะว่า ขึ้นชื่อเลยฮะนะ อันนี้เป็นปลาตะเพียนต้มเค็มใช่ไหม เนี่ย มาวัดดอนหวายเขาบอกว่าทีเด็ดก็คือปลาตะเพียนต้มเค็มเนี่ยอร่อยนะ ของฝากของฝากถือว่า เนี่ย อันนี้ขายเป็น อืมอย่างนี้ขายถุงกันเท่าไหร่
มีร้อยกับร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยกับร้อยยี่สิบนะนี่ฮะ อืม ชิมไปเรื่อยฮะ ดูไปด้วยชิมไปด้วย อืมนี่ฮะ
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีนะคะจานเดียวตามสั่งมีทุกอย่างเลยจ้า
ดูบรรยากาศน่ากินอือ ดูฮะอันนี้
กะเพราข้าวผัดแกงส้มต้มยำมีนะคะ ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในเลยจ้ะพี่ก๋วยเตี๋ยวหมูปลาเป็ดเย็นตาโฟมีจ้าด้านในเลยค่ะ
อันนี้ แพรสุวรรณรัตน์อ๋อเป็นมีร้านอาหารอยู่ข้างนู้นใช่ไหมฮะ
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีจ้ะพี่จานเดียวตามสั่งมีนะคะด้านในเลยจ้ะเข้ามาชิมก่อนได้จ้ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาชิมนะชิมนะ
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีนะคะจานเดียวตามสั่งมีทุกอย่างเลยจ้ะผัดพริกผัดกะเพราข้าวผัดแกงส้มต้มยำมีจ้าด้านในเลยค่ะ
นี่ นี่
สาหร่ายมีจ้าน้ำส้มจ้าน้ำส้มเย็นๆเลยจ้า
อืม
สาหร่ายมโนปลาจ้า
อร่อยฮะอร่อยอร่อยมาก
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีนะคะพี่จานเดียวตามสั่งมีทุกอย่างเลยจ้า
ถ่ายไปด้วยชิมไปด้วยรู้สึกจะ เริ่มอิ่มละ อ้าวใครชอบของดองก็นี่มีเลยฮะเนี่ย นะไม่ใส่สารกันบูดด้วยแม่ค้าบอกนะนี่ เยอะแยะเลยนะเดินตลาดดอนหวายก็ผ่านมาจัดได้เลยฮะเนี่ย
ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็น หมี่กรอบใช่ไหมทำสดๆเลยใช่ไหม
ครับผม มีกรอบดอนหวายครับพี่ชิมได้นะครับ
อ่าอ่าสามกล่องร้อยใช่ไหมอืมนี่ฮะ
ครับผม ด้านหน้าชิมได้เลยครับ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวน้าเล็กพาชิม
ครับทำใหม่ๆกันเลยครับ
วันนี้ อ่า เนี่ยของใจดีฮะเนี่ยเนี่ยร้านชื่อว่าร้าน
มีกรอบดอนหวายครับผม
มีกรอบดอนหวายอ่าใครผ่านไปผ่านมาก็จัดได้เลยฮะเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหพี่น้องไปฝั่งนู้นอีกไกลเลยอีกยาวไกลคนเยอะมาก
ค่ะสนใจจะล่องเรือรับลมชมวิวเชิญเลยค่ะพี่
นะ อืม
ติดต่อสอบถามได้ค่ะเรือร่องท่องเที่ยวรับลมชมวิวแพนค่ะ
อ่า ตรงนี้มี
ติดต่อสอบถามจองบัตรได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ะ ตรงนี้มีไป ล่องเรือใช่ไหมล่องเรือเท่าไหร่
ห้องน้ำเดินไปขวามือค่ะ
มีบัตรล่องเรือเท่าไหร่ที่นี่
คนละแปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทล่องไปไหนบ้างครับ
จะล่องเรือผ่านวัดท่าพูดค่ะวัดไร่ขิงค่ะ
อืมวัดผ่านวัดไร่ขิงนะฮะใครสนใจก็มาได้เลยฮะตรงนี้แปดสิบบาทครับ อ่ะ แต่เล็กก็พาเดินชมประมาณนี้แหละแบบมันไกลมากเยอะมากนะเนี่ยก็ บรรยากาศของตลาดดอนหวายในช่วงหยุดยาวของเรานะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ